สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแก้งานนะครับ เนื่องจาก โดนลูกค้าหลอกนิดหน่อย คือครั้งแรกเรามา อาการคือ ท่อโลเป็นน้ำแข็งนะครับผมก็คิดว่า มันรั่ว แต่พออัดในโตเช็คไปแล้ว1 วันไม่รั่วก็คิดว่า dryer ตัน dryer จะมี2ตัวนะครับตัวในเครื่องกับตัวนอกเครื่อง ก็ได้ทำการเปลี่ยน dryer ตัวในเครื่องไป แล้วก็ปล่อยทิ้ง เปิดใช้ได้ประมาณ 1 อาทิตย์ครับลูกค้าบอกอาการเดิมอีกแล้วคือเป็นน้ำแข็งแต่พอเรามา balance น้ำยาครับ ตอนที่ไม่ run เครื่อง ในช่วงกลางคืนมันอยู่ที่225กว่าก็แสดงว่าไม่รั่วแน่นอนเพราะตอน vac ก็ไม่รั่ว น่าจะตัน ไม่ dryer ตัวนอกเพราะว่ามีการเปลี่ยนลูกค้าบอกว่าไม่มีใครมายุ่งกับแอร์ตัวนี้เลยซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีการรอยเปลี่ยนอยู่ แล้วก็ cap tube ผมว่าน่าจะตัน cap tube วันนี้เราจะเปลี่ยน dryer ตัวนอกกับ cap tube นะครับ
มือไม่นิ่งเลยไปถูเอาแต่ลวดเข้าไปเต็มหัวอัดหัวแล้วอัดหัวแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราทำการเชื่อมต่อ dryer นะครับตัวเก่าอยู่นู่นครับเอาไว้รองตัวเก่าเป็นสนิมด้านล่าง นะ ตอนนี้เราก็ทำการ <coughs> เชื่อม dryer เข้าระบบนะครับ ตอนนี้เราก็จะบล็อก ผ้าเยอะหน่อยเพราะว่ามันใกล้ชิดกลาง นะครับตอนนี้ช่างถอดแผงคอยเย็นออกมานะครับเพื่อการเชื่อมเปลี่ยน cap tube
1,200
ตอนนี้ช่างได้ทำการ เชื่อมต่อระบบเข้าเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทำการ vacuum นะครับ ลงไวมากเลย 3,000 ครับเครื่อง vac ใหม่ นะครับตอนนี้ทำการ vacuum เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ลงอยู่ที่700อันนี้เรากำลังเช็ครั่ว ถ้าขึ้นช้าอย่างนี้ก็ไม่น่าจะรั่วนะครับ